ครับสวัสดีอาจารย์ประจำรายวิชานะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการออกแบบตู้ MCB นะครับ เป็นงานกลุ่มของรายวิชาออกแบบนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายทนงศักดิ์ ขวัญสีนะครับ รหัสนิสิต 63010373016 นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายภัทรพล แก้วภิรมย์ รหัส 63010373033 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสยมภู สิงสุธรรม รหัส 63010373047 ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมรหัส 63010373052ครับนายสุริยา บุบผานะครับผม
ขั้นตอนจะมีดังต่อไปนี้เลยนะครับ คือชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 นะครับ จะหาแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งผมจะแบ่งออกเป็นการหาทีละห้องก่อนนะครับ แล้วก็จะไปรวมทีเดียวตอนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จะหาเริ่มจากโหลดแสงสว่างก่อนนะครับ โหลดแสงสว่าง 11 ห้องนะครับ โคมจะมีโคมดาวไลท์นะครับ 11 วัตต์นะครับจำนวน 3 หลอดนะครับ จากตารางจะมีพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ 40 โวลต์แอมป์นะครับ ดังนั้น 3 หลอดนะครับ ก็จะได้เป็น 40 คูณกับ 3 นะครับ จะได้เท่ากับ 120 โวลต์แอมป์นะครับ ทีนี้เราจะมาหากระแสนะครับ จากสูตรที่ว่า I เท่ากับ P ส่วนด้วย V นะครับ P ก็คือพลังงานไฟฟ้ารวมนะครับของ 3 หลอดก็คือ 120 นะครับ ส่วน V ก็คือโวลต์ของอาคารบ้านเรือนนะครับ ก็จะได้ก็คือ 230 นะครับ แทนลงไปตามสูตรก็จะเท่ากับ 0.52 แอมป์นะครับ โคมซาลาเปานะครับ 40 วัตต์นะครับ จะมีพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ 100 โวลต์แอมป์นะครับ ก็แทนเข้าไปกับสูตรเดิมนะครับ จะได้เท่ากับ 0.43 แอมป์นะครับ ดังนั้นเซอร์กิตเบรกเกอร์รวมนะครับ กระแสไฟฟ้ารวมนะครับ ก็จะเป็น 0.52 บวกกับ 0.43 นะครับ จะได้เท่ากับ 0.95 นะครับ แล้ว 0.95 มาคูณกับ 1.25 นะครับ ก็คือการเผื่อกระแสเกินนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการลัดวงจรนะครับ จะได้เท่ากับ 1.1875 แอมป์นะครับ เลือกใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ต่ำสุดนะครับ ที่ 5 แอมป์ทิปนะครับ เลือกใช้สายไฟที่สามารถทนกระแสได้นะครับ จะได้เป็น IEC 01 นะครับ ตามตารางกลุ่มที่ 2 นะครับ ขนาดสายไฟ2คูณ1.5มิลลิเมตรนะครับ เลือกใช้ท่อ PRC ที่สามารถเดินสายไฟได้นะครับ ผมจึงเลือกเอา 3.3คูณ1.3 นะครับ เท่ากับ 4.29มิลลิเมตรนะครับ ขนาดท่อต่ำสุด 15มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าครึ่งนิ้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมนแสงสว่างรวมนะครับ ของทั้งหมด 11 ห้องนะครับ ก็คือเอาโหลดแสงสว่างของโคมไฟดาวไลท์นะครับ 0.52 นะครับ กระแสที่เราคำนวณมานะครับ มาคูณ 11 ห้องครับ แล้วก็บวกกับโคมซาลาเปานะครับ 0.43 แอมป์นะครับ คูณกับ 11 ห้องเหมือนกันนะครับ จะได้เท่ากับ 10.45 แอมป์ครับ <coughs> แล้วก็มาคูณเผื่อกระแสนะครับ 1.25 เหมือนเดิมนะครับ จะได้เท่ากับ 13 แอมป์นะครับ จึงเลือกใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ 15 แอมป์ทิปนะครับ เลือกใช้สายไฟที่สามารถทนกระแสได้เพียงพอนะครับ ก็คือ IEC 01 2คูณ2.5มิลลิเมตรกลุ่ม 2 นะครับ เลือกใช้ท่อ PRC 4.0คูณ1.3 เท่ากับ 5.2 คูณ 2 เท่ากับ 10.4มิลลิเมตรนะครับ ขนาดต่ำสุด 15มิลลิเมตรก็คือครึ่งนิ้วนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นโหลดเต้ารับนะครับ จะใช้เป็น 3 ตัวต่อ 1 ห้องนะครับ ก็โหลดเต้ารับจะมีพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ 180 โวลต์แอมป์นะครับ ก็ใช้ 3 ตัวก็ 180 คูณ 3 นะครับ ได้เท่ากับ 540 โวลต์แอมป์ต่อห้องนะครับ ดังนั้นมาหากระแสนะครับ จาก I เท่ากับ P ส่วน V นะครับ จะได้เป็น 540 ส่วนด้วย 230 นะครับ เท่ากับ 2.35 แอมป์นะครับ ก็ไปคูณกับการเผื่อกระแสเช่นเคยนะครับ 2.35 คูณ 1.25 นะครับ การเผื่อกระแสมาตรฐานก็คือ 1.25 นะครับ จะได้เท่ากับ 2.9 แอมป์ครับ เลือกใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ 5 แอมป์ทิปครับ เลือกใช้สายไฟขนาด2คูณ 2.5 นะครับมิลลิเมตรครับ แล้วก็กาวก็จะเป็น 1.5 มิลลิเมตรกลุ่มที่ 2 ครับ เลือกท่อต่ำสุดก็เหมือนเดิมครับ 15 มิลลิเมตรหรือ1ส่วน2นิ้วนะครับ เมนเต้ารับรวม 11 ห้องนะครับ ก็คือเอากระแสของที่เราคำนวณห้องที่ 1 มานะครับ มาคูณกับ 11 ห้องนะครับ เพราะว่าทั้งหมดมีอยู่ 11 ห้องนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 32.31 แอมป์นะครับ เลือกใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ 35 แอมป์ทิปครับ เลือกใช้สายไฟ IEC 01 2คูณ10มิลลิเมตรกลุ่มที่ 2 นะครับ เลือกใช้ท่อ PRC เท่ากับ 20มิลลิเมตรหรือ3ส่วน4นิ้วนะครับ โหลดต่อไปนะครับ ก็คือโหลดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นจะ 3,000 วัตต์นะครับ จากตารางหนังสือนะครับ 3,000 วัตต์เท่ากับ 3,000 โวลต์แอมป์นะครับ เอามาแทนกับสูตรเดิมการหากระแสนะครับ I เท่ากับ 3,000 ส่วนด้วย 230 โวลต์นะครับ เท่ากับ 13 แอมป์นะครับ คูณการเผื่อกระแส ก็จะได้เท่ากับ 16.25 แอมป์นะครับ ใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ 20 แอมป์ทิปนะครับ เลือกใช้สายไฟ IEC 01 ที่สามารถทนกระแสได้นะครับ ก็คือ2คูณ4มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็กาว 2.5 มิลลิเมตรกลุ่มที่ 2 ครับ เลือกใช้ท่อ PRC ที่ 17.16 มิลลิเมตรหรือ3ส่วน4นิ้วนะครับ เมนน้ำอุ่นนะครับ โหลดของเมนน้ำอุ่นนะครับ 13คูณ11คูณเผื่อกระแสที่ 1.25 ครับ เท่ากับ 178.75 แอมป์นะครับ เลือกเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ 175 แอมป์ทิปครับ เลือกสายไฟที่สามารถทนกระแสได้ตามตารางนะครับ จะได้เป็น IEC 01 2คูณ120มิลลิเมตรนะครับ กาวรวมในตู้นะครับ ท่อเลือกใช้เป็น50มิลลิเมตรหรือ 2 นิ้วครับ เครื่องปรับอากาศนะครับ 12,000 BTU นะครับ มีพลังงานการใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ 1.5 กิโลโวลต์แอมป์นะครับ แล้วก็มาหากระแสเหมือนเดิมนะครับ I เท่ากับP ส่วน V นะครับ จะได้แทนลงไปในสูตรจะได้ I เท่ากับ 1,500 ส่วนด้วย 230 โวลต์นะครับ จะได้เท่ากับ 6.52 แอมป์ครับ มาคิดค่าเผื่อกระแสนะครับ ก็ 6.52 คูณกับ 1.25 แอมป์เหมือนเดิมครับ 1.25%นะครับ จะได้เท่ากับ 8.15 แอมป์ครับ เลือกใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์เท่ากับ 15 แอมป์ทิปครับ เลือกใช้สายไฟที่สามารถทนกระแสได้ตามตารางจะได้เป็น IEC 01 2คูณ 2.5 มิลลิเมตรกลุ่มที่ 2 ครับ เลือกใช้ท่อ PRC นะครับ ที่ 15มิลลิเมตรหรือครึ่งนิ้วนะครับ เมนเครื่องปรับอากาศนะครับ รวมทั้งหมด 11 ห้องนะครับ จะได้เป็น 6.52 คูณกับ 11 ห้องนะครับ แล้วก็คูณกับค่าเผื่อกระแสนะครับ จะได้ทั้งหมดเท่ากับ 89.65 แอมป์นะครับ จึงเลือกใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ 100 แอมป์ทิปนะครับ เลือกใช้สายไฟ IEC 01 ขนาด2คูณ35มิลลิเมตรนะครับ กลุ่ม 2 ครับ เลือกใช้ท่อ 32มิลลิเมตรหรือ 1 นิ้ว 1 1/4 นิ้วนะครับ เบรกเกอร์เข้ามิเตอร์ นะครับ แสงสว่าง เบรกเกอร์ย่อยเข้ามิเตอร์นะครับของโหลดแต่ละตัวนะครับ แสงสว่างเท่ากับ 13 แอมป์ครับ เต้ารับเท่ากับ 32.31 แอมป์นะครับ โหลดน้ำอุ่นเท่ากับ 178.75 แอมป์นะครับ โหลดเครื่องปรับอากาศอยู่ที่ 89.65 แอมป์นะครับ ดังนั้นตู้เซอร์กิตเบรกเกอร์รวมนะครับ จะได้เท่ากับ เอาทั้งหมดมาบวกกันนะครับ จะได้เท่ากับ 311.4 แอมป์ครับ ผมจึงเลือกใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์รวมที่ 350 แอมป์ทิปครับ เลือกใช้สายไฟ IEC นะครับ2คูณ400มิลลิเมตรกลุ่มที่ 2 นะครับ สายกาวเท่ากับ1คูณ2.1คูณ25มิลลิเมตรนะครับ เลือกท่อ EMT ขนาดอยู่ที่ 90มิลลิเมตรหรือ 3 นิ้วครึ่งนะครับ ก็จะมีแบบประมาณนี้ครับ ทั้งหมดครับ ขอบคุณครับ